สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกับ Counter Side นะครับผมก็จะเป็น PVP ประจำสัปดาห์ที่ 39 แล้วนะครับผมก็เราก็มาไกลพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับจากที่เราเริ่มเล่นเกมนี้มานะครับผมก็สัปดาห์นี้นะครับผมก็ตัวเล่นหลักๆเนี่ยตัวที่น่าสนใจตัวที่น่าเล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น อะไรนะมินิสตราใช่ไหมครับแล้วก็มีลิต้านะครับมาซ้อนไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผม และก็ในกรณีที่เราเจอมินิสตราเนี่ยเราก็ใช้
사회 훈련의 1학년 애마 장이 유 행어를 재 고 있습니다.
เจ้าลิลลี่ได้นะครับผม
주인 님도 알고 계시는 유행어가 있으면
ก็จะช่วยได้นะฮะมาดูทางด้านของ
가르쳐 주세 요.
banlist ก่อนนะครับผมน้องแฟนนะโดนไป3คอร์สเลย นะครับผม5หลับครับโดนไป2นะครับความจริงเนี่ยถ้าตัวหนึ่งโดนแบนแล้วตัวหนึ่งไม่ต้องโดนก็ได้นะแต่ว่าน่าจะโดนแบนเพราะว่า skill ของมินิสตราเรียกสไปร่าออกมาได้นะครับผมก็อาจจะนับหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีรีเพเซอร์ควีนกับรีเพเซอร์คิงนะครับโดนไปคนละ2คอร์เนาะ กาอึนครับยูนาสปริงฟิลด์อีฟลิตไควอง และก็คลอเดียเนลสันนะครับผมโดนไปคนละ1คอร์สนะครับ สัปดาห์นี้ครับหยุดเขาไม่อยู่นะครับผมก็เลยต้องแบนไปถึง3คอร์สเลยนะครับทางด้านของ MK2 นะครับผม2คอร์สยังมีคนเล่นอยู่เลยนะครับสุดยอดจริงๆนะ เอาล่ะแล้วก็ต่อไปนะจะเป็นทางด้านของ New Ohio นะครับอย่างที่ผมเล่นสัปดาห์ที่แล้วนะก็โดนแบนไปเหมือนกันนะครับผม ตัว buff สัปดาห์นี้น่าสนใจมากๆนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของไลโน่นะครับ แล้วก็สไปร่านะครับแล้วก็สเกลนะครับผมสไปร่าเนี่ยต้องซื้อ Battle Pass แบบ 3,000 เท่านั้นนะถึงจะ ได้มาเล่นในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของไลโน่นะครับผม ไลโน่เนี่ย เล่นกับทีมจักรกลได้นะครับผมเราก็เลยใช้ลิต้านะครับมาช่วยแก้เอาไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับผมก็ทางด้านของทีมที่ผมจัดนะครับปกติเราคนจะเล่นหน้ายูบินกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยประคองตัวแทงไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็เลยใช้เป็น ทางด้านของฮิลเด้แทนนะครับเพราะว่าฮิลเด้เนี่ยเหมือนจะยืนได้นานสุดแล้วนะครับถึง damage จะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็พอไหวนะครับผมฮิลเด้นะครับผมก็ใส่เป็น เลือดเกราะนะครับผมแล้วก็มีบวก barrier
내 복장이 신경 쓰인다고?
11% นะครับผม ต่อมาเป็นทางด้านของยูมินานะครับปลดแบนมานะครับผมก็มาล้วงได้ดีนะครับอันนี้ผมใส่แบบซ้อนไว้นะครับผมอันนี้ผมใส่เป็นทางด้านของdamage
직원 답 게 넥타이도 제대로 매고 있다만.
counter นะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็น damage พื้นเนาะความจริงก็คล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็ตามปกติเลยครับ skill charge นะครับผม พลังโจมตีนะครับผมครั้งนี้นะ
걱정 마.
ต่อมานะครับก็เป็นมินิสตรานะครับผมครั้งนี้ผมทำไปแค่108เท่านั้นนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเปิดได้2ตัวก็เลยกะว่า ก็เลยคิดอยู่นะว่าจะเล่นยังไงดีหรือว่าจะเล่น100ไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้หรือว่าจะเอา มาผสมกันดีนะครับก็ใส่ไปด้วยแล้วก็ something นะครับผมบวกอีก10 fusion core ก็ได้นะครับผมก็เลยยังคิดอยู่นะครับผมแต่ว่าทีนี้เราใส่เป็น cooldown อัดเต็มไปเลยนะครับผม max cooldown 72นะครับผม แบบนี้นะฮะ ต่อมาครับเป็นทางด้านของลิต้านะฮะลิต้าผมบวกไป102นะครับผมให้บอกว่ามี damage ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นทางด้านของ skill cooldown นะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ67นะครับผม67นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยบวกสุดได้แค่ 7.5 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็บวกสุดได้แค่9นะครับผมก็จะหายไปบางส่วนนะ พลไรเฟิลครับผมก็ครั้งนี้ ได้ลงมาสักทีนะครับโดนปลดแบนมาแล้วนะครับผมก็ผมทำ damage ตั้งรับ damage พื้นนะครับผม damage ตั้งรับนะครับ แล้วก็ damage ตั้งรับ damage พื้นแล้วก็ damage ตั้งรับ damage พื้นนะครับผมก็เล่นแบบนี้เลยนะครับ ละลายแท้งนะครับเอามา objective เดียวนะครับผม อินซิงครับความจริงใส่เป็น berserker ตัวอื่นขออภัยใส่เป็น psyker ตัวอื่นก็ได้นะครับผมแต่ทีนี้ผมใส่เป็นทางด้านของอินซิงเพราะว่า มีเซต cooldown ที่เหมาะกับเขานะครับผมก็ใช้ไปเลยนะฮะ เหมาะกับเขาดีนะครับผม
발버둥 치면 더 빨리
อะไรอีกตัวหนึ่งครับอีฟลินนะครับผมอีฟลินก็ใส่เป็น cooldown ปกติไปนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับลิลลี่ครับผมใส่เป็น cooldown ชิ้นใหม่นะครับผมแล้วก็ยังครับยังไม่มีเซตที่เหมาะสมมากนักนะครับก็ทำ cooldown ไปได้ 50% นะครับก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่ครับพอใช้งานได้นะครับผม ก็ทีมที่เราจัดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดู replay กันละกันนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนะครับผมแต่ก็คิดว่าเป็นทีมที่เหมาะมือสำหรับผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู replay กันละกันนะครับผม let's go ก็เริ่มมาช่วงแรกนะครับผมก็จะมี แบบที่ไม่เหมือนเดิมนิดหน่อยนะครับผมใส่ทางด้านของมิล่ามานะครับผมกับ ซอยุนนะครับซอยุนใส่แทนทหารละลายแท้งของเรานะครับผมก็ อาจจะดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่า cost มันค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะ
출력 전개 적을 분쇄한다. 절망에 찬 표정을 보여줘.
ยูเด้ชนกันไปก่อนนะครับผมทางด้านเขาลงมินิสตรามาเลยนะครับแล้วก็ลงมินิสตราตามมานะครับผม ฮิวเด้ตีกันไปมินิสตราก็ตีไปนะครับผม อินซิงกับยังฮาริมครับผม เห็นว่ายังค่อนข้างจะสูสีอยู่นะครับผม อินซิงเนี่ยแซบไป โอ้โหโดน ulti ก่อนแน่นอนครับเพราะว่ายังฮาริมมาเร่ง skill นะครับผมแล้วเขาก็เอาทางด้านของ ลีซูยอนนะครับลงมาด้วยเลยนะครับเราก็ใช้ skill เล็กซูพิเลียนะครับ ฮิวเด้ ulti แล้วจังหวะนี้เราต้องลงทางด้านของยูมินามาครับผมโดน4ตัวแน่นอนนะ ไม่แรงเลยนะ ไม่ค่อยแรงนะครับไม่ค่อยแรง แต่ก็ยังโอเคครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ Attack มานะครับเราใส่เป็นทางด้านของ ต้านทานพื้นกับต้านทานเคาน์เตอร์นะครับผมก็จะ มาทรงๆนี้แหละฮะตีเร็วนะครับผมทางด้านของยูมินา ทิมไป ยูมินาครับยังตีได้อยู่นะครับผมทางด้านนี้ผมลงซอยุนมานะครับผม ซ้อนอีกตัวหนึ่งลิต้าก็มาลด damage สักหน่อยนะ ทีนี้ทางด้านของเวโรนิก้าเขาเนี่ยยืนได้นะเพราะว่าอินซิงเราตายไม่มีคนลบ buff นะครับ นี่ยังยืนอยู่เลย ฮิวเด้แทงมาข้างหลังลิต้า ulti ไปแล้วโห อลังการ ulti ใหญ่เบลเลอร์ ฮิวเด้ลงมากระเด็นไปข้างหลังก่อนนะครับ ไปติดทางด้านของสไปล่า ก็ยาวๆไปนะเหลือตัวเดียวใต้ยาน เอียนซิกเราเข้าไป ulti ไปเนี่ย damage ไม่ค่อยเยอะ damage ไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่เป็นอมตะ8วินาที
대가를 치를 시간.
สไปล่าลงมานะครับเพราะว่ามินิสตราตาย ก็จบไปนะ เอายูมินามาปิดเกมซะหน่อย สถิติการต่อสู้นะครับผมก็ยูมินาทำได้สูสีกับทางด้านของมินิสตราเลยนะครับผมแต่ยูมินาลงมา2รอบนะครับผม 46,000 แล้วก็มินิสตรานะครับ 45,000 นะครับผม ก็หลังจากนั้นก็แพ้มานะครับ2ตานะครับผมก็เลยมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะเราเร่งไม่ทันนะเอาละครับเซนทางด้านของไลโน่ลงมานะครับ เราทางด้านของฮิวเด้ลงมาก่อนนะครับผม ก็มากระแทกนิดนึงไม่มีผลอะไรทีนี้เอาลิต้ามาครับผม ตัด damage เขาซะหน่อยนะ
무하기 좋은 환경이지.
ลีซูยอนครับกับทหารเนี่ยไรเฟิลเนี่ยโอ้โหเขาเอาลงมาจะละลายฮิวเด้เรานะครับลงเอ็นซิงไปข้างหน้า zap ไปทีเดียวหายไปเลยนะฮะ
후보로 추천드릴게요.
ทีนี้เนี่ยฮิวเด้ก็จะยืนได้อีกสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมทีนี้เราเอาทหารเราลงมาบ้างนะครับผม มาช่วย พังไลโน่ซะหน่อยเนาะ ฮิวเด้กระแทกไปได้ barrier โดน skill ยานเข้าไป ตีช้ามากๆเดินช้าด้วย ลิต้าได้ใช้ ulti แล้วนะครับผมทางด้านของลีซูยอนก็ได้ใช้ ulti เหมือนกันสไปร่าเราลงมาพอดีนะครับโดนเข้มๆเลยนะ
날 믿고 따라오도록.
ฮิวเด้เราครับกระแทกไปทางด้านของ Overflow ตายไปนะครับเอ็นซิงเราได้ใช้ ulti นะครับผมมินิสตาก็ตีไลโน่ไปก่อนไม่ถึงไหนเลยนะฮิวเด้เราครับคนเดียวแล้วนะครับกระแทกไปใต้ยาน แทงลีซูยอนอยู่เนาะ ลีซูยอน ยาลูมินาครับ ลงมาในมินิสตาเราโดนเต็มๆนะครับผมแต่มินิสตาเรา blink มาข้างหลังแล้วเราก็ลงทางด้านของยูมินาเราบ้างนะครับผมทีนี้ก็วัดกันแล้วนะครับหวดกัน2ตัวแต่ว่ามินิสตาเราได้ใช้ ulti นะครับผมเนี่ยลดพลังโจมตีเขาใช่ไหมแล้วก็ตัดฮิวด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบแทงไปทหารไรเฟิลตายไปนะครับผม
조용히
ลิต้าลงมาใช้ ulti เลยเอียนซิงลงมาก็น่าจะใช้ ulti เลยเหมือนกันครับผมอ่ะโดน stun ไปก่อนหนึ่งที ไม่ใช้ ulti ครับผมทางด้านของเอียนซิง สถิติการต่อสู้ครับผมก็ยูมินา 39,000 นะครับลงมาแป๊บเดียวแต่ว่าเขาแทงทหารไปเนี่ยก็ไปแล้ว 11,000 นะครับผมฮิวเด้ครับ 32,000 นะครับผมลิต้านะ 26,000 อินซิง 18,000 มินิสต้าอยู่นี่เลยนะครับผมโอ้โหทำ damage ช้าเหมือนกัน มันไม่ถูกทางเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ได้โดนหลายตัวนะครับผม มาหัวกันต่อนะครับผมก็ฮิวเด้ครับกับยานใหม่ ชื่อยานอะไรวะลืมอ่ะยานเนี้ยจำไม่ได้ นะครับผมก็จะเป็น ทางด้านของใครกันนะที่ลงก่อนมาครับผมฮิวเด้ฝั่งเขาลงก่อนนะครับผม เราก็ลงตามไปเลยชนกันกลางสนามแล้วกันนะครับตอนนี้เรามองเห็นแล้วครับว่าเรามีไรเฟิลนะครับ เราลงเอียนซิงมาให้ติดทางด้านของโอเปอเรเตอร์ซะเลยนะครับผมแล้วก็ Rifleman ลงมา ละลายซะหน่อย แรงอยู่นะ300 300แต่ว่าโดนทางด้านของหมอกนะครับทำให้ ฮิวเด้ยืนแทงฟรีอยู่แต่ทีนี้เนี่ยฮิวเด้เราก็ไปชนกับทางด้านของยูนาเลยนะไรเฟิลเราก็ไปยิงยูนาอยู่เหมือนกัน ทีนี้เราเอามินิสต้ามายิงฮิวเด้อีกทีหนึ่งนะครับผม เลกซูพิเลียรวบยูนาอยู่ไหนยูนาลอยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น เราต้องเก็บคอร์สนะครับผมยูนาอยู่ในระยะทำการเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหทำ damage ได้เยอะมากนะสามคนรวมกันในฮิวเด้ละลายไปเลยเหมือนกัน ทีนี้เรา โอ้โหฮิวเด้เราเนี่ยผลักยูนามาอยู่ตรงนี้แล้วยูมินาเราลงมาเนี่ยกระแทกเข้าไปเนี่ย ตายไปเลยนะเวโรนิก้า110โอ้โหแรงมากแทบตายนะครับผมโอเคเวโรนิก้าตายไปนะโดนอินซิงซับ ทีนี้เนี่ยก็เหลือของเราเต็มๆเลยนะครับตัวเวก3ตัว จานนี้น่าเล่นมากเลยนะครับผมแต่ว่าคิดว่าต้องเล่นกับทีมแบบ striker โหดๆอะไรเงี้ย ยูมินาอะไรเงี้ย น่าจะแรงมากนะ สถิติการต่อสู้ครับผมยูมินา 27,000 นะครับไรเฟิล 27,000 เหมือนกันเยอะมากนะทางด้านของมินิสตาตีช้านะค่อนข้างที่จะตีช้านะครับได้แค่ 8,000 เท่านั้นนะครับผม เกรฟเนียพอตนะครับผมกับมินิสตรานะครับผมเอามา burst damage หรือเปล่า ฮิวเดอร์อยู่ในมือมินิสตราอยู่ในมือนะครับผมก็น่าจะพอเล่นไหวอยู่
지금부터 내가 지휘한다.
เอาล่ะฮิวเดอร์ลงมาก่อนเลย
출력 전개 개방.
ฮิวเดอร์เขาลงมาที่หลังแล้วก็มินิสตราตามมาเลยเหมือนกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยมินิสตราเราต้องตามมาด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวฮิวเดอร์เราแทงไม่ไหวนะ เราต้องดูแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อน่าจะเป็น นี่ตอนนี้เราเปลี่ยนอีฟลินมาแล้วนะครับผมตอนนี้ได้ skill ยาแล้วนะคิดว่าต้องรวบมินิสตราแล้วเข้ามาก่อนนะตอนนี้ เอาละจังหวะนี้แหละ เสยไปก่อนอย่างน้อยก็ได้ damage มินิสตราเหลือครึ่งนึงเอาเวก3ตัวเลยเหรอ นะครับผม เอาเวกขวดมา3ตัวเลยและสไปล่ามาถึงมินิสตราเราเลยนะครับผม มินิสตราเราถอยไป ไม่ถอยด้วย นะครับผมสไปล่าเราลงมายังอ่ะ นี่ยูมินากำลังซอยอยู่สไปล่าจิ้มมินิสตราเราใหญ่เลย เอสเตโรซาก็มานะครับผม110เลยน่าจะทำรอรีอาไปแล้วนะจังหวะนี้ ยูมินาเราได้ใช้ ulti ไหมเหมือนได้ใช้จังหวะแรกนะครับซีซีได้จังหวะแรกแต่ไม่มี damage ตอนสุดท้ายเย็นซิงเรากระโดดไป ulti แบบนี้เนี่ยสบายๆเลยครับทุกคน
감당할 수 있나?
อยู่ได้สบายๆครับเอียนซิง เลือดไม่ลดเลย อยู่ไม่นานครับ 40,000 เลยนะครับมาแค่30วินาทีเท่านั้นนะแต่ว่าเข้าไปแบบ นัวได้สุดติ่งมากนะครับผม มินิสต้า 25,000 นะเอียนซิง 18,000 นะครับผมฮิวเด้ก็อีก 12,000 ละกันนะ มาเจอทีมที่เอาทางด้านของ เซราเฟลเนี่ยเป็นแท้งกันบ้างนะครับผมกับยาคามิอิซุมิ เซราเฟล 110 นะลงมาก่อนเลย สาวซาดิสนะครับผม ฮิวเด้มาชนก่อนครับ เหตุเซอร์ไพรส์มันกำลังจะเกิดขึ้นครับทุกคน นี่เป็นไงล่ะ โอ้โหตายหา โอ้โหผมจำขึ้นใจเลยนะผมเข้ามากระแทกอย่างนี้นี่โคตรสวยนะ ฮิวเด้เรากำลังลอยพอดีอะ มาครับก็ยูมินาครับต้องเอาลงมาหน่อยนะครับผม งัดไปเนี่ยมันก็โดนไหมมันก็โดนนะแต่มันไม่ลดเลยนะครับผม กระแทกไป ทีนี้เนี่ย อีฟลินครับผมเอาอีฟลินมาช่วย heal ซะหน่อย นะยูมินาตกอยู่ในที่ลำบากเสยไปทำ damage ได้ดีมากครับอีฟลินปาขวดใส่ นายเอลตายไปแล้ว <laughs> เอาล่ะทีนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีใครตีอากาศเลยนะครับผมจะต้องลงมินิสต้าลงมาช่วยตีอากาศซะหน่อยเนาะ แต่ลงมาเนี่ย ulti เจ๊เขามาพอดีเหมือนกันนะ ฮิวเด้เราก็ ulti ไปข้างหน้านะครับผมส่วนลีซูยอนเราก็ ulti ไปข้างหน้าของเขาเหมือนกัน มินิสตราเราโดนไปเต็มๆนะครับหายไปครึ่งโอ้โหเกือบเกินครึ่งหลอดเลยนะครับผม ทางด้านของเราลงเอียนซิงมาพอดีนะทำให้ไม่โดนล้วงนะครับผม แล้วยาเราก็ตีอยู่เรื่อยๆนะข้างตรงนี้ก็ ตายไปนะ
컨디션 엉망이군.
สไปร่าลงมาพอดีเนี่ยทำให้นายเอลเนี่ยพุ่งมาเนี่ยชนสไปร่านะครับผม เอียนซิงก็ลงมาสอนต่อ ทางด้านของสถิตินะครับผมก็เป็นยูมินานะ 60,000 เลยนะอยู่ยืนนานๆไปทิมไปนะครับผมนายเอลนะครับพุ่งมาทีแรกก็ 12,000 แล้วผมจำได้ 60,000 60,000 หรือ7เอ้ย 6 6,000 6,000 7,000 7,000 เนี่ยแหละ ไม่ 12,000 ก็ 14,000 นะลิสุยอนก็ทำ damage ได้เยอะอยู่นะ 27,000 นะครับผมแต่ว่าเราไปขวดยาเขาแหกไปซะแล้วนะครับผมฮิวเด้ 15,000 ที่เหลือไม่มี damage เลยมินิสตาทำ damage 200 what the fuck <laughs> เออทำ damage น้อยดี ก็ รอบสุดท้ายนะครับผมเจอกับทีมเดิมนะครับทีมเดิม เซราเฟลครับลงมาก่อนเลยนะครับผมเขาน่าจะเริ่มวิธีการ rush เกิดขึ้น เราลงทางด้านของฮิวเดมานะครับผมขวางเขาเอาไว้นะตรงนี้แล้วกัน
영원히 재워드리죠.
กระแทกไปเซราเฟลถอยไปข้างหลัง เลลลี่ skill ฟรีไปนะครับไม่โดนไข่ทีนี้ลงไรเฟิลทหารได้แล้วครับผม ลงมายิง เอียนซิงลงมา อุ้ยโดนเสยไปเหมือนกันแต่ว่ามี barrier อยู่ เอียนซิงตีมินิสตราลงมาแล้ว โดน skill ยานยิง อ้อยไม่ให้โดน skill ยานโดนลีซูยอนลงมาซีซีลิลลี่ stun อีกแล้วโอ้โหหลับกันยาวๆแล้วทีนี้ ตีด้วยโดนตีครับโอเคมินิสตราตื่นมาได้ เอียนซิง zap ไปฮิลเด้พุ่งมา ลิลลี่กด ulti วงเบลเลอร์ เอาล่ะ โอ้ยโดนหลับอีกแล้ว
그럼 누구부터 다시
เขาลืมใส่ของลิซูยอนเพราะว่าเบาจังดูดิ
날 따라오도록.
ฮิวเด้ครับกระแทกเข้าไปหามินิสตานะครับผม ทีนี้ลิลลี่เราเงยหน้ายิงอยู่ส่วนมินิสตาเราหลับอยู่นะครับผมฮิวเด้กระแทกใส่มินิสตาอีกทีนึง ลีซูยอนลงเราลงทหารไรเฟิลมาลีซูยอน ulti หายไปเลยนะครับผม เอาล่ะลิลลี่ ลงไปหลับสักหนึ่งทีเอียนซิงแทงไป ไรเฟิลทหารลงมาเอียนซิงเรา zap ไปโอ้โห zap มาถึงเฉยเหลือคนเดียวก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมสไปร่าลงมาแทงด้วยเอียนซิง ulti ได้ฮิวเด้ลงมาตีอยู่โดน skill ยานยิงฮิวเด้ไม่กระเด็นอีก
빈대기니
ไนเอลลงมาแทงลิลลี่ก็แทงสไปร่าก็ลงมาด้วย แต่เราลงทางด้านของยูมินาไปใต้ยานซะเลยครับผมทุกคน
살려서요.
ไม่เยอะไม่เยอะ
제게 모욕당해 주시다니.
ไม่มีการยื้ออะไรทั้งนั้น นะครับ ก็เป็นมินิสต้านะทำ damage ได้เยอะอยู่นะครับผมก็ยืนยิงได้นานอยู่นะหลับนานอยู่เหมือนกันนะครับผมฮิเด้31,000ครับพอๆกันเลยยืนได้นานมาก85วินาทีเอียนซิง50นะครับผม zap ทหารไป พลไรเฟิลก็ลงมายิง ไนเอลกับลีซูยอนนะครับผม ลิลลี่ครับหลับอย่างเดียวก็พอยูบินาตียานอย่างเดียวก็พอเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในสัปดาห์นี้นะครับผมก็น่าจะเป็น gameplay ของ minitra เข้มๆเลยนะครับผมแล้วก็มีลิต้านะครับมาช่วยเสริมทัพเนาะยูมินามาช่วยตัดจังหวะนะครับผมลิลลี่มาช่วยหลับนะครับผมอีฟลินมาช่วย heal นะ ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับพอที่จะ ถูไถไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับผมถ้าชอบยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมนะครับผมหรือว่าถ้าหากว่าทุกคนมีข้อติอะไรเนี่ยหรือว่ามีความคิดเห็นใดๆเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างด้วยนะครับผมจะนำเอาไปปรับใช้ในภายภาคหน้าได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์ที่40สวัสดีครับ